หลังวันวาเลนไทน์แค่วันเดียวนะครับท่านผู้ชมครับก็มีข่าวช็อกโลกหลังจากคนเพิ่งไปเฉลิมฉลองคู่รักหนุ่มสาว
ใช่ไหมดอกไม้ตกมาจากสวรรค์เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ดอกไม้เนี่ยฮะพูดพูดพูดถึงก่อนอุกาบาตนะคุณวสันต์หลังวาเลนไทน์ปุ๊บเนี่ย ประเทศไทยติดอันดับอีกแล้วเขามีการ survey ว่ากุหลาบที่ไหนแพงที่สุดในโลก
อ๋อ
เมืองไทย ถ้าบอกว่าเศรษฐกิจไหนดีที่สุดในโลกถ้าบอกเมืองไทยเราดีใจนะแต่ถ้าบอกกุหลาบแพงสุดในโลกคือเมืองไทย
ก็น่าดีใจแสดงว่าเมืองไทยมันรวยไง
มันรวยเฉพาะหรือว่ามันไม่มีเหตุผลอะในการซื้ออะ
โอ้ไม่มีเหตุผลอยู่แล้วไอ้ให้ดอกกุหลาบก็ไม่มีเหตุผลอยู่แล้วดอกนึง
แพงสุดอะ สี่พันบาท
เพราะอะไรก็ไม่รู้
แพงกว่านิวยอร์กแพงกว่าลอนดอน
ทำไม ผมยังไม่เข้าใจนะทำไมสิบสองดอกก็ได้ยินว่า
สิบสองดอก
โหลละสี่พัน
โลละ สี่พัน ก็ตกดอกละเท่าไหร่สามร้อย
นี่อาจจะเป็นดอก
สามสิบสามบาทนะ
ดอกที่เขาประคบประหงมตั้งแต่ปลูกมาห่อมาอย่างสวยดอกสีผิดปกติอะไรงั้นป่ะเป็นงั้นหรือเปล่า
ครับ อ่าฮะ ฮะถ้าถ้าคุณวสันต์เป็นผู้รับเนี่ย เรารู้ถึงความแตกต่างไหมไอ้สี่พันกับกับสามร้อยอ่ะ
ไม่รู้หรอก
นะผมว่า
แต่ถ้ารู้เนี่ยมันก็มีมูลค่านะ
มันเป็น
อะไรที่มัน มันชาวบ้านไม่มีเรามีนะเอาไปโม้ได้ไงเนี่ยดอกดอกไม้อันเนี้ยมาจาก
อืม ครับ
นาซาสมมติ <laughs> ปลูกบนอวกาศ
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
ดอกละสี่หมื่นเขาก็ซื้อนะ
อ่าฉันมอบให้เธอนะฮะ
คนรวยๆเขาซื้อนะแบบคนจีนได้ข่าวว่าไปลงไอฮาเลมไออาบน้ำมีสาวเป็นฮ่องเต้
ครับ อ๋อครับครับเป็นฮ่องเต้
แต่งชุดฮ่องเต้แต่ก็แก้ผ้านะ <laughs> ฮ่องเต้เฉพาะหัว
ครับ ฮะ หนึ่ง หนึ่งแสนหยวน
อ่าใช่ไหม
หนึ่งแสนหยวนได้อาบน้ำเป็นฮ่องเต้มีสาวมาขัด
มีสาวๆถู อันนี้ซื่อบื้อจริงๆเลยมาเมืองไทยมีเยอะแยะหมด
ฮะ ไม่ไม่ต้องจ่ายถึงสี่แสนบาท
สี่พัน
<laughs> จะเอาแบบ
สี่พันจะเป็นฮ่องเต้ไงก็ได้
สักร้อยคนก็ได้
มีมีเต็มหมดเลยเมืองไทยอันนี้ไม่เคยมาเมืองไทย
สนม จะเป็นฮ่องเต้วังละคืนก็ได้ คืนละวังก็ได้
คลีโอพัต คลีโอพัตราเงี้ยเป็นเป็นอะไรฟาโรห์เนี่ย
วันนั้นเป็นฟาโรห์ไปเลยนะฮะ วันนี้ฟาโรห์วันนี้ฮ่องเต้
ห้าพันสี่พันทำไมต้องไปเสียสี่แสน
ครับ นี่ฮะบางทีคนรวยเนี่ยรวยแบบไม่มีเหตุผลอะรวยแบบใช้เงินไม่มีเหตุผล
ไอ้ คุณประกรณ์อย่าคิดว่าคนรวยฉลาดนะ
เลยฮะ
เขาฉลาดทำเงินแต่เขาโง่ใช้เงินนะ
อ่าฮะ
จริงๆเป็นงี้หมดนะ
หาเงินหาเงินนี่ฉลาดมาก
ใช้เงินไม่เป็นพอตังมาเยอะๆก็หาอะไรที่มันซื้อส่งเดชนะซื้อทิ้งซื้อขว้างซื้ออะไรไปด้วย
ใช่ คือคือใช่ครับบางบางบางครั้งเราได้ข่าวได้ข่าวว่าไอ้การใช้เงินบางอย่างเนี่ยบางทีมันหาเหตุผลไม่เจอ
แต่เขาเก่งหาเงิน ไม่เจอพอใจ
พอใจก็ซื้อเลย
อย่ายุ่งนะพอใจ
อ่าเงินเยอะอยู่แล้วนี่
จบ แม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือนาฬิกาก็ถ้าอยู่จะเอามีเหตุผลนาฬิกาไว้ไว้ดูใช่ไหม
ครับ อ่าฮะ
คนหนึ่งซื้อนาฬิกา
ครับ
พันหนึ่ง
อืม
อีกคนหนึ่งซื้อยี่สิบล้าน
อ่า
แปดสิบล้านนาฬิกาข้อมือนะ
แต่คนที่ซื้อยี่สิบก็มีเหตุผลของเขา
เขาก็บอกอันเนี้ยเรือนเดียวของในโลกและไอ้คนนั้นทำ
อ่า ครับ
ไม่มีอีกแล้ว
ฮะ
ฉันมีคนเดียว
ครับ ทุกเรื่องมีเหตุผล
เขามีเหตุผลของเขา
ครับ
เราจะบอกเขาไม่มีเหตุผลเขาเขาพอใจตรงนั้นแล้วเงินเขาเยอะ
ฮะ ครับ
ฉันจะใช้เจอเธอจะทำไม
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นดอกกุหลาบที่ไหนนะสี่พันเนี่ย
เมืองไทยครับเมืองไทย
ตรงไหนไม่รู้นะแล้วแพงเพราะอะไร
ไม่รู้จากร้านไหนแต่คิดว่าคงเป็นนำเข้าและคงเป็นพันธุ์ที่เพาะพันธุ์ล่าสุดจากเนเธอร์แลนด์จากอะไรฮะฮะ
อ่า ที่ผมห่วงก็คือว่าสี่พันเนี่ยนะ
ครับ
เงินออกนอกประเทศสามพันหรือเปล่า แล้วแล้วกำไรพันเดียวนี่ไอ้งี้น่าเสียดายนะ
อืม ครับ ผมว่าก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
ทำให้เสียดุลการค้านะ
ใช่ครับ
แล้วมันคงขายหลายดอกไม่ใช่ดอก
โอ้โหฮะ
ชุดไม่ใช่
ไม่ใช่แค่แค่บูเก้หรือว่าสิบสองดอกแค่นี้ใช่ครับ
ไม่ใช่บูเก้เดียวใช่ไหมอาจจะเป็นพันบูเก้
ครับ
แล้วเศรษฐีให้สมมติเสียเสียให้น้องตั๊กอะไรเนี่ยเขารวยเป็นเป็นแสนล้านสี่พันเรื่องเล็กแล้วก็ทำให้ชื่นใจยิ้มมีสุขคุ้มไหม
อืม อ่าฮะ <laughs> ครับ อ่าใช่ผมว่าคุ้มผมว่าคุ้มถ้าให้แล้วก็ผู้รับเนี่ยรู้คุณค่าแล้วก็รักมากขึ้นคุ้มแล้ว
อ่า ใช่ ใช่
คุ้มแล้วรักอีกนิดหนึ่งเพิ่มขึ้นเออสภาพจิตใจ
มันเรื่องของใจนะมันไม่ใช่เรื่องดอกไม้หรอก
อ่าครับอ่างั้นได้ผ่านเรื่องนี้เลยนะฮะเราไม่ไปแตะต้องท่านผู้ชมครับมีข่าวระดับโลกนะครับวันที่สิบห้าเนี่ยกุมภาพันธ์อุกกาบาต ที่มันลอยวนเวียนอยู่นอกโลกเนี่ยหลุดเข้ามาในชั้นบรรยากาศแล้วเจอแรงดึงดูดโลกเนี่ย พุ่งเข้ามาในโลก speed ที่ หน่วยงานเขาวัดเนี่ยเขาบอกว่า speed เข้ามาเนี่ยประมาณความเร็ว ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักอุกกาบาตประมาณสิบตัน คุณวสันต์มองว่าภาวะอย่างนี้มันสะท้อนถึงเรื่องอะไรฮะ ในมุมมองคุณวสันต์
สะท้อนอนิจจัง
อันนี้จัง
<laughs> อะไรมันก็ไม่เที่ยง
ไม่น่าเชื่อนะว่า
มันอะไรถ้าอยู่มีอายุที่ยืนยาวเป็นหมื่นหมื่นเป็นล้านล้านล้านปีอยู่ก็จะเจอไอ้พวกเนี้ยเพียงแต่เราอายุเราร้อยปี
ครับ ครับ อืมยังไม่ครบรอบที่มันจะมา
เราก็บอกเฮ้ยไม่ ทั้งชีวิตฉันไม่เคยเห็นนะครั้งนี้มามันตื่นเต้นจริงๆถ้าผมว่าเวียนไปนานๆมันก็เจอเพราะในโลกเนี่ยมันก็โลกก็หมุนเวียนเวียนไปเรื่อยมีอุกกาบาตมีเรายังยิงดาวธงดาวเทียมขึ้นไปเดี๋ยวมันก็หล่นมาเจอ
ครับ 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 ฮะ ครับ คุณวสันต์มองในแง่ในเมืองไทยเราไม่ต้องไปสนใจคือฟังข่าวได้แต่ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าวิตก
อย่าไปวิตกจริตเพราะมันเป็นเรื่องที่ control ไม่ได้
ครับ
เรา control ไม่ได้จริงๆนะ
ฮะเพราะเพราะว่าเท่าที่ฟังข่าวหลังวันที่สิบห้าเนี่ยเริ่มมีสำนักอาจารย์สำนักนั้นสำนักนี้เกิดขึ้นในเมืองไทยละ
เขาก็เป็น
เริ่มเชื่อมโยงละ
เขาเป็นอาชีพเขาอะนะ
อ๋อมา
พูดแล้วมันได้ตังค์
เหมือนเห็ดที่มาตามฤดูฝนเนี่ย <laughs> ฝนตกทีขึ้นมาที
เป็นอาชีพเขาละ
อ่าฮะ
ถ้าถ้าถ้าตามผมบอกไอ้พวกนี้ขาดสติเรื่องตัวเองไม่รู้หรอกถามว่า
ครับ
ถามว่าวันหนึ่งอยู่เข้าห้องน้ำกี่ครั้งมันยังไม่รู้เลย
ครับ
เคี้ยวอาหารกี่ กี่กี่เคี้ยวแล้วกลืนยังไม่รู้ถ้าไปรู้โลกนอกโลกนาส่งนาซา
อืม อาจจะเกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้น
เรื่องตัวเองยังไม่รู้เลยกระพริบตาวันหนึ่งกี่หน
ครับ
เสร็จเลย
เออไม่เคยรู้เลย
ยังไม่รู้เลยแล้วไปรู้สถิติไอ้นู่นกี่หมื่นกี่แสนกี่หัวใจเต้นกี่
อ่าคือเรื่อง เออใช่ใช่
ไปรู้เรื่องชาวบ้านหมดเลย ยกเว้นเรื่องตัวเองไง
เออใช่ใช่ฮะ จริงๆมันต้องกลับมาที่เรื่องของเราก่อนนะ
ใช่ไหม วันหนึ่งเราดีใจกี่ครั้งเสียใจกี่ครั้ง
เออไม่เคยนับเลย
ลองนับมาตั้งแต่เช้าอ่ะ
ครับ ฮะแต่ผมดีที่ผมไม่นับแต่ผมก็ไม่ได้ไปตั้งสำนัก <laughs> พูดเรื่องชาวบ้านผมยังถือว่ากลางๆนะแต่คนบางสำนักเนี่ย วิจารณ์ทำให้คนกังวล
ใช่
นะฮะ
สร้างความตื่นเต้น
บอกว่าในโลกจะแตกก็ว่ากันไปบอกว่าโยงไปถึงเนี่ยมีการเปลี่ยนประมุขสันตะปาปา
อ่า
องค์ที่หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยก็จะถือว่าสิ้นสุด
อ่า
โอ้บ้างว่ากันไปเรื่อยเปื่อย
จริงๆผมว่าเท่าที่ดูประมวลแล้วสุขภาพของท่านมากกว่า
ครับ ครับผม
สุขภาพไม่ดีนะตาเห็นว่าบอดไปข้างหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
ครับ อ่าฮะทรงงานทรงงานไม่ไหวครับ
ท่านคงรู้ตัวเองว่าไม่ไหวละ เพราะงานหนักนะ
ครับ
งานหนักมากเป็นพระผู้ใหญ่เนี่ยงานหนัก
ฮะ ครับบริหารจัดการนะฮะแต่พูดถึงกระแสที่แรงที่สุดหลังจากอุกาบาตตกนะครับคุณวสันต์
อืม
รัสเซียเนี่ยมีการเผยแพร่ออกทางเว็บไซต์ว่าจะขายชิ้นส่วนอุกาบาตโอ้โหตอนนี้แล้วทำราคาได้นะ
ตอนนี้ก้อนหินอะไรของรัสเซียขายได้หมดอะ
สามแสนกว่าฮะรักชิ้นหนึ่งสูงสุดอะ
ใช่ไหม ตกมาแล้วรวยมันยังดีคนไม่ตาย
ฮะ
บ้านเรือนเสียหายไม่เป็นไรนะ
ครับ
ไม่รู้มันลงยังไงถึงไม่มีตายกันนะ
มันเขาบอกว่าอุกาบาตตกเนี่ยมันมีตกอยู่เรื่อยแต่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ส่วนมันตกในมหาสมุทร
เออส่วนใหญ่ก็ที่ส่วนใหญ่มันเป็นดินไอ้เป็นเป็นน้ำ
เพราะว่าในในโลกเราพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเป็นน้ำ เป็นมหาสมุทรไอ้คราวนี่มาตกแถวเทือกเขาอูรานเนี่ยมันก็เลยมี impact ของการสั่นสะเทือน
เทือกเขาก็แสดงคนอยู่ไม่แน่นมาก
ตรงนั้นไม่มีเลยมันเป็นทางเหนือของรัสเซียแล้วครับ
แล้วทำไมคนมีคนเจ็บคนอะไรกระจกแตก
เอ่อเขาบอกเมืองที่มันห่างสุดเนี่ยประมาณแปดสิบกิโลมันได้รับการสั่นสะเทือน
อ๋อไม่ได้ตกไปในเมืองแปดสิบกิโล
ไม่ครับไม่มี ครับ
สะเทือน
ตกไปในป่าสนเป็นหลุมลึกลงไปเลย
ไอ้อย่างนี้คุ้ม
ฮะ
หนึ่งคนไม่ตาย
ครับ
สองคนเจ็บนิดหน่อย
ฮะ
อยู่ได้ก้อนนี้มาอยู่อาจจะได้เป็นแสนแสนล้านก็ได้ไม่รู้มันเป็นอะไรบ้างนะ
อ่าฮะ ครับก็ตอนนี้คนรัสเซียผมว่าเข้าไปป่าสนตอนนี้ไป
ไปหา
ไปหา
ถ้าเอามาเมืองไทยมาแขวนคอเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์
อืม เหล็กไหลเหล็กไหลจากนอกโลก <laughs> คุณรัศผมนึกถึงอะไรรู้ไหมต่อไปมันจะมีไอ้ของจริงของปลอมเนี่ย เยอะแยะไปหมดไปรัสเซียคราวนี้ไอ้อุกาบาตเนี่ย
คน
จะมีขายในมอสโก
ตอนนี้คนจะไปเที่ยวกันเลยไปดูที่มันตกด้วย
อ่าฮะ
นักท่องเที่ยวจะแห่ไปดู
ครับ
ตกตรงเนี้ยเห็นเห็นหลุมนี่ไหมอ่าแล้วยังมีเศษอะไรเหลือหรือเปล่าอ่า
อ่า ฮะ และจะมีตั้งโต๊ะขายผมนึกถึงกำแพงเบอร์ลินทุบไปตั้งแต่ปี
รวยเลย
เก้าสิบ ทุกวันนี้ยังมีชิ้นส่วนกำแพงเบอร์ลินขายอยู่
ผมเนี่ยได้ไปเห็น
มันเป็นไปได้ไง
อาทิตย์หนึ่งก่อนก็ทุบอยู่รู้ไหม
โอ้โห
ผมไป
บรรยากาศตอนนั้นนะ
ข้ามไปฝั่งนู้นไปเที่ยวแล้วไม่รู้เขาจะทุบหรอก
ครับ อ่า
อีกอาทิตย์หนึ่งเขาจะประกาศทุบเออ
คนมายืนมันเป็นภาพประวัติศาสตร์นะฮะ
เออใช่
ก็เรื่อง
อะไรมันก็เป็นมีมูลค่าหมดนะ
ครับผม
ถ้ามันเป็นครั้งเดียว
ฮะ
ชิ้นเดียว
ครับ
มันเป็นมูลค่าทำให้รวยได้นะบางทีมนุษย์หายใจไว้มันต้องรีบตายหรอก
ครับ
ดีไม่ดีดีเดี๋ยวก็รวย
อยู่ๆโชควาสนาตกมาแต่บางทีนะมันแฝงนะคุณวสันต์นะเรามองแง่ที่ว่าไอ้ของที่มันตกลงมาเนี่ยชาวบ้านล้านช่องไม่รู้เกิดความโลภอยากจะได้แต่ไม่รู้ว่าโอ้โหมันมีสารเคมีกัมมันตภาพ
เกิดมี กัมมันตภาพรังสี
โอ้อะไรพวกเนี้ยผมว่า รอสมมุติว่ามันจับพลัดจับผลูเนี่ยมาประชาชนชาวไทยเนี่ยพี่น้องทั้งหลายผมว่า อย่าเพิ่งไปรีบร้อนนะของพวกนี้เราไม่รู้หรอก
เอาชีวิตรักษาไปก่อนนะ
โอ้ชีวิตไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าได้เงินกำชิ้นเนี้ยแต่ว่าโอ้โหมันกลายเป็น ทุกขลาภอะ
อืมก็มีก็มีก็มี
นะฮะ ผมว่าเยอะ
ครับ
นะครับครับ ยังมี เรื่องของต่างประเทศนะฮะที่น่าสนใจผมอ่านแล้วผมก็ นึกนะฮะว่า เอ๊ะเขาพูดถึงเมืองไทยหรือว่าพูดถึง ตำรวจที่อังกฤษ นะครับคุณวสันต์ฮะ
อืม
เขาบอกที่อังกฤษเนี่ยมีการประกาศตัดเงินเดือน ตำรวจ
ทั่วโลกแหละไอ้
ที่
พอมันอยู่ดีกินดีขึ้นมันก็อ้วนนะคนพออายุมากอ่ะมันขี้เกียจเนี่ยเกิดจากขี้เกียจแต่ทานอาหารเยอะขึ้นนอนดูทีวีไอ้ฟาสต์ฟู้ด
อ้วน ครับ ฮะ ครับ อืม ครับ
อาหารมันก็ทำให้อ้วนทั้งนั้นเลย
แต่มันเหมาะกับบางอาชีพที่ทำอย่างนั้นได้นะคุณวสันต์บางอาชีพก็ไม่ควรนะ
อ่าใช่ ไม่ควรใช่มันอ้วนเกินไปไง
ใช่ไหมฮะ ฮะ
ของเราก็มีตำรวจยุบพุงเห็นไหม
เอาดีดีดีฮะ
มีโครงการยุบพุงตำรวจก็มี
แต่อังกฤษเขาโหดมากเขาบอกเป็นกฎเกณฑ์เลยนะฮะว่าจะมีการตรวจสมรรถภาพร่างกายเนี่ยปีละสามครั้ง
อืม
ถ้าไม่ผ่านถูกตัดเงินเดือนถ้าหนึ่งปีอ่าไม่ผ่านอีกตัดอีก
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดอีกยี่สิบให้ให้ลาออกไปเลย
สองปีไล่ออก อย่างนี้ผมว่าผอมแน่
เพราะมัน มันอ้วนเป็นตำรวจไม่ได้วิ่งจับขโมยไม่ทัน
อ่าอ่า เขาบอกว่าไอ้พวกอ้วนทั้งหลายตำรวจเนี่ย ต้องไปทำงานเอกสารนะซึ่งวิชาความรู้ที่เรียนมาไม่ได้ใช้อ่ะ
เอกสารมีปัญหานั่งเนี่ยพุงมันติดทำงานไม่ได้นานแล้วคนอ้วนมันทำงานได้น้อย
ฮะ ครับ
มันเพลียเร็วมันง่วงนอนเนี่ย คนอ้วนง่วงนอนเก่งหลับ
เหรออิ่มอิ่มแล้วก็จะหลับละ
ใช่ใช่ก็ต้องยุบแล้วมันก็ดีกับสุขภาพแกด้วยนะผมว่าดีนะเขาทำน่าจะเป็นตัวอย่างของชาวโลกนะ
ครับ ฮะ อืม
แล้วก็น่าจะหา
เอา ครับ
ถ้าทางการแพทย์นะ
ครับ
น่าจะหาอะไรที่มันดูดไขมันออกมาน่ะ
ฮะ
แบบไม่ต้องใช้เวลาเป็นปีหรือครึ่งปีลดความ
อ๋อคือไม่ต้องออกกำลังกายลดแบบ
ทำไงให้
ทางวิทยาศาสตร์
ลดได้ยุบหรือผ่าตัดเอาไขมันออกมานะเอามาทำเชื้อเพลิงได้ไหม
แต่มันจะไม่แข็งแรงนะฮะกลัวมันจะไม่แข็งแรงเลยคนที่แบบถูกดูด
แทน ฮะ ผมว่าก็แข็งนะเอาไขมันออกแล้วกระฉับกระเฉงเดิน
อย่างนี้รับรองว่าหุ่นดีกันทั้งโลกว่า
เออมันก็ต้องคิดแบบผ่าตัดแล้วไม่เป็นแผลนะชิวเอาไขมันออกชิวเอามาทำ
ถ้ามีทางลัดพวกนี้ อ่าฮะ ครับ
เชื้อเพลิง
อืม
ใส่ไปในรถยนต์วิ่งได้อีก
ไม่แน่นะเราตอบไม่ได้นะเพราะทุกวันนี้นวัตกรรมใหม่ๆมันมันมีการพัฒนาตลอด
แม้กระทั่งมันหมู
นะฮะ ครับ
นะปาล์ม
ฮะ
พืชปลูกไปเดี๋ยวนี้
อืม
เอามาทำเชื้อเพลิงได้หมดเลยแต่มนุษย์เนี่ยทำไมมุ่งไปทำแต่เชื้อเพลิง
ครับ
เชื้อเพลิงเนี่ยทำให้ เราเอามาใช้แล้วก็ทำให้บรรยากาศเสีย
ครับ อืม
คิดแต่เชื้อเพลิงเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงจะเอาสะดวกเป็นหลักเป็นหลักไง
และและและควรควรควรจะคิดในในมุมไหนฮะ
ควรจะอยู่แบบไม่ต้องไปฟุ้งซ่านมากอยู่อยู่นี่อยากกินแอปเปิลเมืองนอกอยู่ญี่ปุ่นอยากกิน
อ๋อ อืมอืม
ฝรั่งเมืองไทยมันก็วุ่นกันไปหมด ทำไมไม่ใช้ชีวิตให้มันอยู่กับไอ้สิ่งแวดล้อมให้มันพอสมควรไง
ฮะ ครับ
พอสมควรสำคัญมากนะ
ผมผมว่ามันต้องมีโมเดลหรือว่ามีตัวอย่างจากชุมชนใดชุมชนหนึ่งเนี่ยให้เห็นเป็นรูปธรรม ไม่งั้นมัน
มีแต่ไอ้จิตใจคนมันเอาไม่อยู่ก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
เพียงพอหรือพอเพียงเนี่ย
อ่าฮะ
นั่นคือสุดยอดวิชาเลยนะ
ครับ
อยู่อยู่เมืองไทยลูกเงาะออกกินลูกเงาะ ทุเรียนออกกินทุเรียนมังคุดออกกินมังคุดเราก็อยากจะมีสามฤดูสี่ฤดูกินทั้งปีมันก็ความอยากของมนุษย์เนี่ยมันสร้างความวุ่นวาย
อืม อ่า ฮะ ครับ เนี่ยพาอยากไปกินแอปเปิลอยากจะไปกินของเมืองนอกแคนตาลูป
ใช่โทรศัพท์มือถือ
<laughs> ฮะ
วันหนึ่งหยิบกันร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบครั้ง
นะฮะ
ทุกหกนาทีหนึ่งครั้งเขาวิจัยมาละ
ครับ
ร้อยห้าสิบครั้งต่อคนต่อวันเฉลี่ย
ฮะ ครับ
ทุกทุกหกนาทีก็หยิบมาหมุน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 นึกอะไรได้หมุนหมุนหมุน
คุณวสันต์คิดว่าไอ้สิ่งที่มามากระตุ้นต่อมหรือว่าฮอร์โมนทำให้เกิดความอยากสื่อไหมบางทีโฆษณาใน ประเทศไทยอ่ะผมพูดถึงเมืองไทยเพราะเราคุ้นเคยที่สุดเนี่ยมันไม่มีหน่วยงานไหนมาบอกอะว่าไอ้นี่มันโฆษณาเกินความจริงอะ เช่นอยากผอมอย่างเงี้ยนะฮะรูปคนอ้วนมาก before กับ after อะและปุ๊บปั๊บก็เป็นคนผอม
อืม
ซึ่ง ผมว่ามันขาดวิธีการที่จะอธิบายให้ผู้บริโภคได้รู้ว่ามันไม่ได้ง่าย บางคนก็ไม่สำเร็จ เนี่ยบางทีหลายสื่อที่มัน
ก็โดนหลอกโดนต้มโดนอะไรกันไปเรื่อยละ
มันโฆษณา
เพราะความอยาก
มันเกินจริงไงฮะ
อยากหล่อ
อ่าฮะ
อยากสวย
ครับ
ก็อยากตัวเดียวก็ต้องหยุดที่ตรงอยากก่อนให้มันพอเหมาะพอควรไง
อืม ฮะ ผมเลยมองมันสวนทางกับพอเพียงไงเรามาพูดถึงพอเพียงแต่ว่า
เขาเรียก คำว่าพอเพียงคือ
เด็กทุกวันนี้ดูทีวีก็เห็น
ก็โดนยั่ว
ครับ
การโฆษณาการตลาดได้ยั่วเพื่อจะเอาเงิน
ใช่ เนี่ยมันถูกยั่วยุฮะ
ทุกคนมุ่งจะหาเงินเพราะเงินมันบันดาลได้ทุกอย่าง
ครับ อืม
ทุกคนก็ทำเงินกันใหญ่เลย
ไม่ได้แข่งที่ความดีละ
เหตุผลไม่มีละทำอะไรให้ได้ตังค์
ครับ
แล้วตังค์มันก็บำเรอความสุขได้เด็กรุ่นใหม่มาเดี๋ยวนี้ก็ไม่เคยทำงานซื้อหุ้นนะ
อืม อ่าซื้อหุ้น
ค้าขายอะไรง่ายๆ
ครับ
เด็กรุ่นใหม่ๆมา ซื้อรถ ลงขันกันไปขอพ่อคนละคนละล้านล้านล้านยี่สิบคนได้ยี่สิบล้าน
อ่าฮะ ครับ
ซื้อกระบะคันหนึ่ง ทำร้านอาหารญี่ปุ่น
อ่า
แล้วก็ออกมาสิบคันเอาไปจอดในสีลมจอดอะไรก็ขายริมถนน
อ่าฮะ
บนถนนกลายเป็นภัตตาคาร
อืม
ไปทั่วเลยตอนนี้ถือว่าฉลาดบางคนก็ทำป้ายโฆษณาบิลบอร์ดบนรถทรัค
ครับ อ่าผมเห็นมีรถจอดแล้วก็เป็นป้ายโฆษณา
ไอเด็กนักเรียนนอกทั้งนั้นแหละ หัวใสเพื่อจะได้ไม่ต้องไปเสียค่าเช่าที่ไปสร้างไอ้
อืม ฮะ อ่า ฮะ
tower เพื่อโฆษณาเอาเอาเอาจากไอเอาเอารถยนต์เคลื่อนที่
ครับ อ่าฮะฮะก็คือ
ไล่แล้วกฎหมายเราไปไหน
ตรงนี้อะฮะผมถึงบอกว่าคือ
บอกอันนี้ทำไม่ได้ต้องปรับต้องจับต้อง
คือคนคิดเนี่ยเขามีสิทธิ์ในการที่จะ
คิด
สร้างสรรค์ create อะไรขึ้นมาแต่ว่า
กฎหมายอยู่ไหน
กฎเกณฑ์มันมีอ่ะ
พอช่องว่างปุ๊บก็ต้องรีบอุด
ครับ
ของเรามันไม่มีตรงคนอุดไง
อืม ครับ
เออพอจะจับเอามีผู้ใหญ่มาวิ่งเต้นให้ลูกฉันนะ
อืม
บี้เข้าไปเออไม่กล้าแตะอีกละ
ครับ
พอมี
ก็เนี่ย
มีอยู่ทีหนึ่งนะผมเฮ้ยอันนี้แปลกๆวะเป็นรถ เขาเรียกไอ้ไอ้ catering ไอ้รถรถรถกระบะทำมาถึงก็เปิดขายอาหาร
ครับ อาหาร อ่าฮะ
กลางซอยทองหล่อเลยจอดผมเห็นละสักอาทิตย์หนึ่งผมก็ไปบอกตำรวจเฮ้ยอันนี้ไม่ถูกอะถ้าอยู่ปล่อยคันหนึ่งอีกหน่อยมาสิบคันขายส้มตำขาย
ครับ อืม เดี๋ยวมา ครับ
ก๋วยเตี๋ยวกันเละ
และเป็นแบบสมัยใหม่เลยเป็นรถ
ใช่ไหมแล้วไม่ต้องเช่าเขาเขาเช่าตึกแถวห้องห้องหนึ่งหมดตั้งแสนห้า
ครับ
อันนี้มันถึงจอดหน้าตึกแถวเขาเลยนะ
อืม
ผมว่าไม่ควรละผมก็ไปบอกตำรวจผู้กำกับก็บอกครับครับเดี๋ยวจัดการแป๊บเดียวผู้กำกับบอก
ครับ
พอไปเริ่มออกใบสั่งปุ้งมีผู้ใหญ่โทรมาเลยโอ้โหเส้นเบลอเทอเลย
ครับ ฮะ
ฝากว่าเด็กมันมาจากเมืองนอกเป็นลูกหลานให้มันทำมาหากินเถอะ มือเมืองหงิกมาเลยเพราะว่าดีไม่ดีโดนย้ายผู้กำกับโดนย้ายนะ
อืม
ถ้าทำไปขึงขัง
ครับ
เดี๋ยวนี้ไป เต็มหมดอะ
มันมันมันเลยติดเรื่องพวกนี้ทั้งหมดฮะ
กฎหมายมันอยู่ไหน
ครับ
ไม่มีใครกล้ารักษากฎหมายเพราะอะไรกลัวถูกย้าย
ฮะ ครับผม
เสร็จเลยนะเมืองไทยเนี่ยเละตรงเนี้ยเละตรงเนี้ย
อืม ผมว่ามันต้อง ฝากคนรุ่นใหม่อะ
อืม
ยังไงคิด นอกกรอบคิดอะไรได้แต่ขอให้มันอยู่ในกฎและกติกาของสังคม
มันต้องมีวินัยเขาเรียกใช้คำว่ามีวินัย
ใช่ครับ ฮะ คุณวสันต์เรามาเปลี่ยนเรื่องคุยเรื่องเมืองไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่แต่เขาจัดอย่างนี้ฮะมีนิตยสารเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับ Economist เนี่ยรีวิวออกมาว่าประเทศเมืองที่มีค่าครองชีพสูงที่สุดอันนี้เป็นข้อมูลไว้เผื่อท่านผู้ชมจะไปทำงานที่นั่นจะไปเรียนที่นั่นนะฮะ ค่าครองชีพสูงสุดในโลกเนี่ยการใช้จ่ายค่าขึ้นรถทั้งหลายเนี่ย
โอ้สูงสูงตั้งแต่ ค่าที่พัก
ที่พักกินอยู่ทุกอย่างครับ
อันดับหนึ่งอาหารการกิน ค่ารถค่าลาค่าทำอะไรแพงหมด
ครับ ญี่ปุ่นฮะญี่ปุ่นมาอันดับหนึ่งครับโตเกียว
เหรอ ญี่ปุ่นยังเป็นเหรอ
โอซาก้าโตเกียวโอซาก้าหนึ่งสองเลย
อืม
และจากนั้นแปลกมากออสเตรเลียซิดนีย์
ไอ้พวกนี้ไม่น่า แพง
cost living สูงอันดับสาม
เอาในเมืองหลวงเขาใช่ไหม
ในเมืองหลวงครับแล้วก็แคนเบอร์รา
อืม
แล้วก็ที่ไม่แปลกใจเลยคือออสโลนอร์เวย์คนเขาน้อยฮะทุกอย่างนำเข้าหมด
ก็แพงหมด
โอ้โหแน่นอนรัฐบาลดูแลหมด
แต่ผมเคยไป
ครับ
พักที่สวิตปีเดือนหนึ่งนะ
ครับ
ผมไปปีคนสองคน
ฮะ
แพงมาก
แพงแพง
ทานข้าวทิ้งมื้อหนึ่งธรรมดาธรรมดานะพันหนึ่งนะ
ฮะฮะ ครับไข่เจียวจานหนึ่งสี่ร้อยฮะสี่ร้อยบาท
แบบ ธรรมดาเลยนะ คนละพันนะ
ไข่เจียวจานหนึ่งสี่ร้อยบาทอะนะบ้านเราสวรรค์อะมองมองย้อนแล้วกลับมาที่บ้านเรา
เราทานไม่ลงเออ แบบแบบ แบบที่บ้านเราประมาณสามสิบสามสิบบาทห้าสิบบาทของเขาพันหนึ่ง
ครับ ครับ ใช่ครับ
โอ้โหแล้วเขาอยู่กันได้ไงเพราะฉะนั้นเขาบอกมีรายได้เยอะ
มันเป็นสิบสิบเท่าฮะ ครับ
ก็อย่าไปหลงนะเขาก็ใช้จ่ายเยอะ
เขาใช้จ่ายเยอะดังนั้นกลับมาของเราเนี่ยเมืองไทยเป็นเมืองที่ ได้น้อยแต่เราพอเพียงเราใช้น้อย
เมืองไทย คุณประกรณ์เมืองไทยอยู่เลือกทานได้
ครับ ครับ
จะทานห้าบาท
ครับ
อิ่มก็มีนะ
ครับผม
ลักตะซอยห้าบาทมันโฆษณา
อืม
<laughs> โฆษณาให้หน่อย
ฮะ ฮะ
ห้าบาทยังซื้ออะไรได้อีกเยอะแยะข้าวเหนียวปิ้ง
ครับครับ อืม
ใช่ไหมหรือจะเอาห้าสิบ
ครับ
หรือจะห้าร้อย
อ่า
หรือห้าพัน
ครับ
มื้อละห้าหมื่นแล้วแต่อยู่เลือก
เรามีทางเลือกเรามีทางเลือก
คนไทยมันเลือกได้
ครับเกิดเป็นคนไทย มีความสุขที่สุดแล้วครับ
สุดที่สุด
ครับ
สุขที่สุดแต่ว่าต้องมีระเบียบวินัยกันหน่อยเท่านั้นเองนะรักช่วยกันรักษาเมืองหน่อย
ครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาพบกับ คลิปนวัตกรรมใหม่ๆว่าโลกเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปถึงไหนละพักสักครู่ครับ